ค่ะ อัปเดตเกี่ยวกับอาการบ้างตอนนี้อาการปวดหลังที่เป็นอยู่หายแบบว่าสนิทเรียบร้อยแล้วหรือยังคะหรือว่าก็ยังมีอาการอยู่นิดนึง
อือฮึ หาย หายสนิทแล้วครับก็ยังไปซ้อมบอลช่องสามอยู่ครับตอนนี้
อืมแต่ว่าไม่มีผลกระทบอะไรแล้วใช่ไหมคะตอนนี้
ตอนนี้ยังไม่มีนะครับแต่ก็พยายาม
ตอนนี้ยังไม่มี อือฮะ
ระมัดระวัง
ค่ะ
เล่นไม่ให้หนักมากอะไรครับ
แล้วคุณหมอฝากเตือนเกี่ยวกับเรื่องอะไรเพิ่มเติมมาอีกหรือเปล่าจากครั้งนี้
ฝากแค่ว่าเวลาจะเล่นอะไรก็พยายาม save ร่างกายหาที่รัดหลังมารัดเวลาออกกำลังกาย
อืมแล้วเราปฏิบัติตามทุกครั้งหรือเปล่าคะ
ทุกครั้งครับก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีก
อืมแล้วเปอร์เซ็นต์ที่มันจะกลับมาเป็นซ้ำล่ะคะคุณหมอบอกว่ามีมากน้อยแค่ไหน
อ่าฮะ แล้วแต่เวรกรรม <laughs> มันบอกไม่ได้ฮะก็คือเราพยายามระมัดระวังแล้วก็ ไม่ไปเสี่ยงไม่ไปก้มไม่ไปเอี้ยวตัวอะไรอย่างเงี้ยให้เท่านั้นเองครับ
ถามถึงผลงานละครบ้างที่พี่หน่องบอกว่าจะทาบเราลงดาวเกี้ยวเดือนตอนนี้ confirm หรือยังคะ
ยังไม่ confirm เลยครับก็ยังรออยู่ครับ เดี๋ยวถ้าทางเขาสรุปว่าเป็นผมเล่นจริงๆก็คงจะบอกให้ชัดเจนกว่านี้ครับ
แต่ว่ามีผู้ใหญ่บอกมาบ้างแล้วเหมือนกัน
ก็มีเกริ่นๆมาครับก็ได้ยินจากข่าวมาว่า อยากจะให้ผมเล่นเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับ
เรื่องนี้จะเป็นพระเอกเต็มตัวครั้งแรกด้วยเลยไหมคะ
ก็อาจจะอย่างนั้นครับ
รู้สึกยังไงบ้างเพราะแบบผ่านมาหลายเรื่องแต่เรื่องนี้จะได้เป็นพระเอกเต็มตัวแล้ว
<laughs> ดีใจครับผมก็ดีใจแล้วก็แต่ก็รู้สึกมันก็เป็นบทบาทหนึ่งที่จะทำให้เรา ได้ทำอะไรมากขึ้น เรื่องราวมันก็เยอะขึ้น อะไรประมาณนั้นมากกว่าไม่ได้คิดว่ามันจะ เป็นพระเอกหรือว่าอะไรตรงนั้นซะมากอะไรอย่างเงี้ย
แตกต่างจากเดิมมากไหมคะ
แตกต่างจากเดิมมากไหม อันนี้เรื่องบทเนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะครับ ก็เป็น comedy romantic comedy น่าจะสนุกน่าจะเป็นเรื่องน่ารักน่ารักใสๆเองครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้เห็นบทใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้เห็นบทเลยครับนะฮะ
มีการโยนบทพระเอกเต็มตัวให้อย่างนี้หายน้อยใจหรือยังเพราะว่าก็โดนแซวๆบ่อยว่าน้อยใจที่แบบยังไม่ได้เป็นพระเอกเต็มตัวสักท
<laughs> จริงๆก็ไม่เคยน้อยใจนะครับ
ี
จริงๆก็อย่างที่เคยบอกไปทุกครั้งว่ามีความสุข
อือฮึ
ดีกับการที่ เราเล่นเป็นบทไหนแล้วคนชื่นชอบ
ค่ะ
คนไม่ว่าเราเท่าไหร่
อืม ค่ะโดยส่วนตัวเนี่ยพี่อยากรู้ว่ารู้จักกับน้องเคนภูมิภูมิหรือเปล่าโดยส่วนตัว
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้จักส่วนตัวครับแต่ก็เจอกันที่ช่องเจอที่งานบ่อยครับ
อืม ค่ะแล้วได้อ่านในกระแสอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าที่เขาชอบจับไปชนกันว่าเฮ้ยเคนอะมาแทนเราถ้าไม่มีเคนเนี่ยเราจะพุ่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้อ่านครับแต่คิดว่าไม่เกี่ยวกันหรอกครับ
อือหือ อือหือ
ก็ นักแสดงแต่ละคนก็จะมี เขาเรียกว่าไงมีความเป็นตัวของตัวเองในแต่ละคน
อือหือ
ก็ทางใครก็เล่นแบบไหนก็เล่นทางใครทางมันอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วก็คงไม่ได้จะใครมาแทนใครหรอกครับ
กลัวไหม
ประมาณนั้น
กลัวไหมคะว่ากระแสข่าวนี้จะทำให้เรากลายเป็นคู่เกาเหลากันถูกจับ่คู่อะไรแบบ
ใช
ก็เราไม่กลัวเลยครับก็ทุกวันนี้ก็มีบ้างหายบ้างมีบ้างหายบ้างก็ อย่างเงี้ยครับ ไม่มีอะไรไม่ได้น่ากลัวอะไร
บอกกำลังเร่งไว้ผมยาวอยู่
<laughs> จริงๆละครมันใกล้จะปิดแล้วก็เลยไม่ได้ตัดผม <laughs> ไม่ได้เร่งไว้ผมยาว
ว่าจะมีโปรเจกต์ละครเรื่องไหนที่แบบต้องผมยาว
<laughs> ยังไม่มีครับผมเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวจะบอกครับผม
อย่างละครเรื่องนี้ทราบยังคะว่าเล่นประกบใคร
ยังไม่รู้เลยครับยังไม่รู้ว่าเล่นกับใครครับ
จะกดดันไหมคะถ้าก้าวมาเป็นพระเอกเพราะตอนเราเล่นตอนเป็นระยะนี่แบบกระแสก็ดีมาก
อ่า อ๋อ กดดันไหมไม่กดดันนะรู้สึกสนุกดีได้ทำอะไรใหม่ๆแล้วก็ ต้องทำให้ดีกว่านี้อะไรเงี้ยกดดันเรื่องกับตัวเองมากกว่าว่าตัวเองจะทำได้ดีแค่ไหนแต่รู้สึกสนุกกับการที่ได้รับบทใหม่ๆมีอะไรใหม่ๆเข้ามา
นี่เท่ากับว่าเป็นแบบเป็นลูกรักของช่องสามด้วยหรือเปล่า
จริงๆช่องสามคงรักทุกคนนะครับที่เป็นเด็กดีแล้วก็ตั้งใจทำงาน <laughs> ครับอือฮึ
ช่วงนี้เราก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆตลอด
อ่าฮะ ใช่ครับผม
แล้วเราก็มีแต่เห็นว่าเราไปบ่นว่าเหนื่อยด้วยมีงานเข้ามา
บ่นว่าเหนื่อยแล้วฮะ ก็ไม่ได้บ่นมั้งครับก็เหนื่อยจริงยอมรับว่าเหนื่อยทั้งละครทั้ง งานถ่ายแบบถ่ายอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็งานโชว์ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีเรื่อยๆครับ
ท้อไหมคะกับการทำงานที่แบบว่าแต่ก่อนเราใช้ชีวิตปกติมากตอนนี้กลับกลายเป็นเหมือนฮอตขึ้น
ก็ต้องแลกกันนะฮะก็ ถ้าเราจะประสบความสำเร็จมันก็ต้อง เสียอะไรได้อย่างเสียอย่างเป็นของคู่กันมันก็มีความสุขในบางมุม มันก็มีความทุกข์ในบางมุมมันหนีไม่พ้นนะฮะก็คงจะต้องสู้ต่อไปถ้าทำให้มันดีที่สุด ไม่ท้ออะไรครับ
อย่างโป๊ปมีโลกส่วนตัวสูงรู้สึกว่าแบบพอคนมาสนใจเรามากขึ้นอย่างเงี้ยเรารู้สึก
ไม่สูงนะเนี่ยผมเป็นกันเองมากเลย <laughs> ไม่สูงหรอกผมเป็นคนไม่มีโลกส่วนตัวสูง
อย่างละครนี้คาดว่าจะเปิดกล้องเมื่อไหร่อะไรยังไงที่ทราบเลย
ครับ ยังไม่ทราบเลยครับใช่ฮะยังไม่ทราบรายละเอียดเลยว่าจะได้เล่นไหมหรือว่าจะเปิดกล้องเมื่อไหร่อะไรเงี้ยฮะ
ตอนนี้โดนวางตัวไว้กี่เรื่องแล้ว
ก็มีสองเรื่องครับนะฮะ
สองเรื่องนี้คือเป็นแสดงนำทั้งคู่
ก็น่าจะอย่างนั้นนะครับ
กับชมพู่
ฮะไม่เกี่ยวกับชมพู่ครับฮะไม่ได้เล่นกับชม
เรื่องที่เล่นกับชมพู่มีไหม
ยังไม่มีครับยังไม่มีฮะครับ
ก็คือเท่ากับตอนนี้ก็คือรอทางผู้ใหญ่ฟันมาว่าประกบกับใครไปกล้องเมื่อไหร่
ใช่ ใช่ถูกต้องครับผม
ตอนนี้ก็คือฟิตร่างกายเพื่อสำหรับรับละครใหม่อย่างเดียว
ใช่ครับฟิตร่างกายให้พร้อมกับ เรื่องต่อไป
ระยะภาคสามจะมีโป๊ปไหม
ขอให้มีอะครับผม
อยากเล่นอยากเล่น
<laughs> อยากเล่นอยากรู้ว่าถ้ามีจริงนัดจะเป็นยังไงต่อไป เราเป็นนักแสดงก็อยากรู้ว่าเขาจะเขียนยังไง
เหมือนหายไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เพราะว่ามันจะไม่โผล่มาในภาคสามหรือเปล่า
ไม่โผล่เลยก็ไม่เป็นไรนะแต่คิดว่าถ้าโผล่ก็ดีครับอือฮึ ก็ อย่างที่บอกครับอยากรู้ว่าเอ๊ะเขาจะเขียนยังไงแล้วจะสนุกเหมือนเดิมไหมจะสนุกกว่าเดิมหรือเปล่าจะเข้มข้นไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีได้ถามพี่หน่องบ้างหรือยังคะ
ไม่ได้ถามเลยครับ ไม่ได้ถามเลย